สวัสดีจ้า พี่น้อง เอฟ ซี ผู้น่ารัก กลับมาแล้วกับเลยาชาแนลชนีมีช่องนะคะ สารแนยืนหนึ่ง คนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้อง <laughs> คอยอยากหัวเรื่องหนึ่งเนาะในฐานะคอยเว้าเรื่องวีซ่าเรื่องเอกสารเว้าไปสมปูสมปุ๋ยเนาะจัดพี่น้องบ้านนี้ข้อยก็ไปเห็นไอ้คนหนึ่งไอ้คนหนึ่งเพิ่นไปคอมเมนต์ของไอ้เพจไอ้เลดี้พรทิพย์มาเนาะจ้ะเนาะเออเว้าเรื่องวีซ่าว่าตีอืมเกิดเป็นคนไทยถ้าไปอยู่ต่างประเทศต้องกลับมาต่อวีซ่าประเทศไทย หรือหยังเพิ่นเกิดเหตุจากเกิดเหตุหยังเขาก็บ่เข้าใจเนาะอืมก็เลยขออนุญาตมาใส่ใจเรื่องนี้ในเด้อพี่น้องเด้ออยากใส่ใจนะคะ อยากใส่ใจเนาะพอดีกับไอ้เลดี้พรทิพย์ประเทศคลิปนี้มาเพิ่นก็อัน มีคนมาคอมเมนต์เพจเพิ่นว่า อัน เออ อันมีคนมาคอมเมนต์เพิ่นว่าถ้าภูมิภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยก็ต้องเข้ามาต่อวีซ่าและเจอตมสนามบินอยู่ดีนะจ๊ะ สาว หัวคือเล่านี่ล่ะ สาว เออ แล้วก็มีอีกมีอีกมีอีกเขาก็ไปโพสต์ชี้แจงเนาะเออแล้วนางก็ไปโพสต์ชี้แจงอีกคนที่มาคอมเมนต์เลยที่พอทิพย์เนาะไม่ปึกหรอกจ้าแต่เขาเรียกว่าดัก คนร้อนตัวว่าคำคำว่าตามข้อกฎหมายคือหมายถึงบุคคลทั่วไปไม่ได้เจาะจงเพียงคนใดคนหนึ่ง เงื่อนไขของการต่อวีซ่าคนไทยในต่างประเทศขึ้นอยู่กับไปปัจจัยหลายอย่าง หมายถึงต่อวีซ่าที่ไหน ต่อวีซ่าที่เมืองไทยเหรอ ฟังเด้อสาวฟังจ้าเธอบ่ปึกจ้าสาวเธอบ่ปึก อันนี้อันเธอบ่ปึกเด้อจ้าเด้อแต่เธอบ่สลาด เธอขาดขาดขาดความเฉลียวนะคะ ไปอยู่ประเทศไหนต้องต่อวีซ่าไทยเหรอ อันนี้คอยสิว่าจังไหนวะคอยว่าพ่อใหญ่คู่ต่วยตอนนั้นเว่าเรื่องว่าอันเขาหนีวีซ่าคอยว่าคู่ต่วยปึกแล้วนะ อันนั้นก็เข้าใจได้เพราะว่าบางคนน่ะไม่ได้รู้เหตุการณ์เรื่องราวในความละเอียดอ่อนในเรื่องถ้าไผบ่มีประสบการณ์การอยู่เมืองนอกก็สิแบบว่าเดาทางไปอย่างได้ยินผู้นั้นมาผู้นี้มาก็สิเว้าไปต่างๆนานาเนาะแต่อันนี้เป็นพื้นฐานทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว เจ้าเกิดมาเป็นคนไทยถือพาสปอร์ตสัญชาติไทย มึงมีพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนสาว มึงไม่ต้องต่อวีซ่าค่ะ มึงจะอยู่บนไหนในโลกใบนี้ขอแค่พาสปอร์ตบัตรประชาชนไม่ขาด ถ้าขาดก็สามารถต่อได้ในสถานทูตที่เป็นสถานทูตไทยหรือว่าใด ๆ ทั่วโลกนะคะ ขอแค่ติดต่อเข้าไปบอกว่าพาสปอร์ตจะหมดอายุแล้วนะ หรือว่าบัตรประชาชนจะหมดอายุแล้วนะ แม่นขาดเพิ่นก็ต่อให้พี่น้องบ่ได้ยากข่อยสิบอกเลย ตอนนั้นข่อยลืมตัวว่าพาสปอร์ตข่อยเบิดข่อยโทรไปสถานทูตข่อยบอกว่า อันพาสปอร์ตเบิดจ้าบ่ทันได้สะดวกการเดินทางเพิ่นว่า อันได้ใช้หรือเปล่าล่ะตอนนี้ได้ไปไหนไหมอ๋อไม่ได้ไปไหนค่ะ อ๋อเดี๋ยวก็มาค่อยมาทำก็ได้ครับ สะดวกตอนไหนก็มาทำก็ได้ อืม ขอแค่ในประเทศที่เราอยู่เนี่ยวีซ่า วีซ่าเราไม่ขาดนะจ๊ะ เรามาอยู่ในต่างประเทศ เราเป็นบุคคลประเทศที่สามประเทศที่สองอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ หนังสือถิ่นพำนักที่นี่เราไม่หมดอายุ แต่เราเกิดมาเป็นคนไทยแล้ว สิ่งที่เรามีก็คือพาสปอร์ตและก็บัตรประชาชนนะคะ ไม่ได้เรียกว่าวีซ่าเด้อสาวเด้อ อันกระสมไม่ยายพรทิพย์ระดาเอาอยู่ดอกวะอืม อันบ่ปึกดอกจ้ะแต่บ่บ่ปองปานใดบ่สลาดแม่ข่อยก็เลยอยากใส่ใจว่าซั่นเถอะว่า มาอ่านไอ้เพิ่นเพิ่นไปหาข้อมูลมาอันอ่านไปกับคำไปเนาะพี่น้องเนาะเออ เงื่อนไขการต่อวีซ่าของคนไทยในต่างประเทศขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย อ่ะประเภทวีซ่าที่ถืออยู่ ประเทศที่พำนักอยู่และระยะเวลาที่พำนักควรตรวจสอบข้อมูลกับสถานทูตหรือกงสุลในประเทศไทย สถานทูตกงสุลไทยในประเทศที่ท่านพำนักอยู่ โดยทั่วไปแล้วคนไทยที่อยู่อาศัยในต่างประเทศจะต้องต่อวีซ่าเมื่อวีซ่าเดิมหมดอายุ วีซ่าไหน ถ้าวีซ่าต่างประเทศ ฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยู่สโลวีเนียใช่ ถ้าวีซ่าสโลวีเนียฉันหมด ฉันก็ต่อนะคะ อยู่ที่ปัจจัยของฉัน อีฉันมีผัวเป็นรวมครอบครัว มีผัวเป็น Slovenian citizen นะคะ อีฉันก็ถือบัตรไปเปลี่ยนใหม่ค่ะ จบมันเบิดอายุก็ไปเปลี่ยนใหม่จ้านะคะ ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะคะ คนมีงานทำก็เอาสัญญาจ้างไปทำงาน ส่วนคนที่ได้วีซ่า long term ที่เป็นแบบว่าเอ่อมาทำงานแล้วได้ long term วีซ่าใน อี ยู แล้วก็แค่ ไปเปลี่ยน มันเบิดอายุกับไปเปลี่ยน มันบ่ได้มีอย่างยากเลยล่ะ อันนี้นะ ในกรณีที่ว่าวีซ่าประเทศที่เราทำนะพำนักอยู่นะ ถ้าเราไม่ได้เป็น citizen บ้านเขานะ นะคะ คือเขาได้อยู่แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนเฉยๆ ยกเว้นบางกรณีที่ผู้ที่พักอาศัยอยู่ชั่วคราวอาจจะต้องมีเอกสารยื่นนู่นนั่นนี่ เช่นใบสอบภาษา เงินเดือนแล้วแต่กฎหมายเขาสิระบุแต่ละประเทศเนาะจันเนาะ แต่ย้อนกลับมาในการที่เราเป็นคนไทย คนไทยจะไปอยู่ที่ไหนก็ช่าง ไม่มีวีซ่าประเทศไทยค่ะ ฉันเป็นไทย citizen understand citizen นะ citizen นะแปลว่าสัญชาตินะนะพลเมืองนะนะ เป็นพลเมืองของประเทศไทยนะคะ เอออีสันไม่จำเป็นต้องมีวีซ่าประเทศไทย สติและตื่นนะจ๊ะคอยว่าบักคู่ปึกนะยังปึกอยู่นะคะ อ่านต่ออ่านต่อพี่น้อง โดยทั่วไปแล้วคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศจะต้องต่อวีซ่าเมื่อวีซ่าเดิมหมดอายุ กฎหมายไทยไม่ระบุโดยตรงว่าต้องกลับมาต่อวีซ่าที่ประเทศไทย แต่การต่อวีซ่าจะทำได้ที่สถานทูตหรือกงสุลไทยในประเทศที่อาศัยอยู่ สะดวกกว่าและรวดเร็วกว่า การเดินทาง กลับมาดำเนินการก็คือเอาใหม่ กฎหมายไทยไม่ได้ระบุโดยตรงว่าจะต้องกลับมาต่อวีซ่าที่ประเทศไทย และต้องการต่อวีซ่า จะทำได้ที่สถานทูตหรือกงสุลไทยในประเทศที่อาศัยอยู่สะดวกสะดวกกว่าและรวดเร็วกว่าการเดินทางกลับมาดำเนินการในประเทศไทย ในบางกรณีที่อาจจำเป็นต้องเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อดำเนินเรื่องวีซ่าเช่นกรณีวีซ่าเดิมมีปัญหา หรือกรณีสถานทูตหรือสถานกงสุลไทยในประเทศที่ท่านอาศัยอยู่ไม่สามารถดำเนินการต่อวีซ่าให้ได้ ที่เหลือคือคิดเอาเองนะคะว่ามีปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอ้ย สู ย้อนกลับมา เกิดมาเป็นคนไทยคำว่าวีซ่าคือใบอนุใบอนุญาตพำนักนะคะ วีซ่าคือใบอนุญาตให้พำนัก ฉันเกิดมาเป็นคนไทยนะคะ สิเข้าไปเมืองไทยกันตอนใดก็ได้บ่ได้มีปัญหาใด ๆ นะคะบ่ได้มีปัญหาบ่ได้มีคำว่าวีซ่ามีแต่พาสปอร์ตกับบัตรประชาชนบ่ปึกจะบ่ปึก ไม่ปึก ไม่ปึกเลย ไม่ปึก ไม่ปึกจริง โอเค ให้เขาไปแหละเออก็ไปตามไปยังไงเลยหลีแล้วหัวขวนอยู่ดอกพี่น้องข่อยก็งึดสมอง อืมเถียงเข้าไปข้างๆคู่ๆเนาะโอ้ยจะมันบ่ได้หนังสือค่ะอืองึดละล่ะ อันก็อีหยังก็ว่า แล้วก็อะไรอยู่วะไหนไหนอ่านต่อสิ มีอีกไหม มีอีกไหมเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บอ่านยังไม่จบมีสองหน้านะคะ มีสองหน้า มีสองหน้าวะสิเออแล้วก็อีกอันหนึ่งเพิ่นว่าอีหยังก่อนเลยเพิ่มเติมให้เด้อกรณีที่บางประเทศมีข้อตกลงส่งผู้ร้ายข้ามแดนย่อมมีความเสี่ยงที่จะถูกส่งตัวกลับมาเพื่อรับโทษตามกฎหมายจับ การหนีโทษหรือการเลี่ยงการตรวจสอบการต่ออายุพาสปอร์ตหรือวีซ่านั้นเป็นเรื่องที่ทำได้สับสนมาก อืมสับสนมากพี่น้องข่อยก็เว้าไปเว้ามาเขาก็บ่รู้เรื่องดอกเพราะว่าหยังข่อยงึดงึดสมองเขาเจ้าแหมอืมงึดสมอง อัน โรงเรียนนั่นแหมอืมสอนเนี่ยเด้อเกิดมาเป็นคนไทยบ่ต้องมีวีซ่าอยู่ประเทศไทย แม่นข่อยสิเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นต่างประเทศแล้วเด้อสิบอกให้นะ แม่นข่อยสิเปลี่ยนสัญชาติมาเป็นคนฝรั่งก็ตาม ค่อยสละ สมมติว่าค่อยสละสัญชาติไทยใช่ไหม บางประเทศอนุญาตให้ถือสองสัญชาติสัญชาติได้นะคะ บางประเทศอนุญาตให้ถือสองสัญชาติสัญชาติได้ แต่บางประเทศก็ไม่อนุญาต แต่เราก็ต้องสละสัญชาติไทย แล้วทีนี้ล่ะถ้าเราจะกลับไปอยู่เมืองไทย เราอยากเปลี่ยนกลับคืนก็ได้นะ ก็ไม่ได้ยากนะ เพราะว่าเราเกิดมาเป็นคนไทย โดยสมบูรณ์อยู่แล้ว มันมีที่มาที่ไป เราไม่ใช่เกิดมาเป็นคนไร้สัญชาติตั้งแต่ต้นนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะ อยากใส่ใจฝากถึงคนที่บอกว่า คนไทยในต่างประเทศจะต้องไปขอต่อวีซ่าไทยนะคะ ไม่ปึกนะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย